คลิปนี้เรามีไฟบาร์ไร้สายแบบพับได้ 18 โวลต์รุ่นใหม่ รุ่นน้องของรุ่น ML012G ซึ่งเป็นรุ่น 40 โวลต์ Max มาแนะนำนะครับ ตัวเครื่องขนาดเล็กแต่ให้ความสว่างสูงถึง 1,700 ลูเมน มีขอเกี่ยวยืดสไลด์ ติดตั้งกับรถยนต์หรือแขวนเพื่อการใช้งาน คลิปนี้ช่อง LMT Group เรามีไฟบาร์ไร้สาย 18 โวลต์จาก Makita รุ่น DML818 มาพร้อมหลอดไฟ LED 42 ดวง ปรับความสว่างได้ 3 ระดับ ความสว่างตั้งแต่ 1,700 ลูเมน 800 ลูเมน และ 400 ลูเมน มีโหมดการทำงาน 3 โหมด เลือกเปิดไฟได้ทั้ง 2 บาร์ เปิดไฟบาร์ด้านบนและเปิดไฟบาร์ด้านล่าง พับไฟบาร์ลงได้ 180 องศาเพื่อความสว่างรอบทิศ หมุนปรับไฟบาร์ได้ 7 ทิศทาง 270 องศา ขอเกี่ยวยืดสไลด์ ปรับยืดความยาว 1,130 ถึง 1,900 มิลลิเมตรสำหรับใช้งานกับรถยนต์ มีขอเกี่ยวด้านบนสำหรับแขวนไฟแนวตั้ง และช่องติดตั้งสายสะพาย 3 จุดสำหรับแขวนไฟแนวนอน เวลาใช้งานแบตเตอรี่ 4-19 ชั่วโมง ตามความจุของแบตเตอรี่และระดับความสว่าง อุปกรณ์ภายในกล่องประกอบด้วยไฟบาร์ไร้สาย ขอเกี่ยวยืดสไลด์ คลิปหนีบติดไฟบาร์ สายสะพายและคู่มือการใช้งาน สามารถรับชมคลิปเครื่องมือช่างอื่นๆได้ที่ช่อง LMT Group นะครับ